ค่ะวันนี้นะคะเป็นการแถลงข่าวงานปีใหม่ม้งซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณสวนสาธารณะกลางน้ำอำเภอพบพระที่ตำบลคีรีราษฎร์อำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งในการจัดกิจกรรมที่เรียกว่ายิ่งใหญ่ประจำปีของชาวม้งตำบลคีรีราษฎร์นะคะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดตากเรียกว่างานประเพณีปีใหม่ม้งถือเป็นวันที่สำคัญของชาวม้งที่จะจัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการ ประกวดธิดาม้งนะคะการแต่งกายสวยงามการแข่งขันกีฬาต่างๆแล้วก็การโยนลูกช่วงการโยนโยนลูกช่วงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่น่ารักที่หนุ่มสาวจะได้มาพบกันแล้วก็มีการเล่นกิจกรรมทั้งโยนลูกช่วงจะได้รู้จักกันนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีวัฒนธรรมการท่องเที่ยววิถีชุมชนนักท่องเที่ยวท่านไหนสนใจจะมางานปีใหม่ม้งนะคะก็มาสามารถที่จะมาได้ที่ตำบลคีรีราษฎร์นะคะที่สวนสาธารณะกลางน้ำนะคะท่านไหนอยากจะแต่งชุดม้งอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะก็มีให้นักท่องเที่ยวได้เช่าแต่งนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะมาสัมผัสความเป็นวิถีม้งนอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์พื้นเมืองของชาวม้งมาจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นผ้าชุดชนเผ่าแล้วก็อาหารต่างๆแล้วก็ผลไม้โดยเฉพาะยังมีอะโวคาโดที่จะให้มานักท่องเที่ยวมาชิมด้วยค่ะ